สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY สถานการณ์น้ำท่วมนะครับ นี่ก็ต้องมีการเตรียมเรือนะครับ นี่เพื่อสัญจรไปในที่สูงนะครับแต่ผมไม่มีเรือนะครับ นี่ผมมีอ่างผสมปูนนะครับ นี่เดี๋ยวจะนำอ่างผสมปูนนะครับ นี่มาประกอบกับท่อ PVC นะครับ นี่จะได้รับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวนำท่อ PVC นะกับอ่างผสมปูนนะฮะมาประกอบกันให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปใช้งานนะครับ เป็นเรือให้ดูกันนะ เดี๋ยวจะนำนะครับนี่ท่อ PVC นะขนาด สี่ นิ้วนะครับนี่มาประกบอยู่ด้านข้างของอ่างผสมปูนนะครับ แล้วก็ทำข้องอนะฮะนี่อ่า ไปนะครับ รอบอ่างผสมปูนกันเลยนะครับ และจะนำนะอันนี้ก็จะเรียกว่าแฮงเกอร์นะฮะคือเข็มขัดนะครับอ่าหิ้วท่อ นะครับ ก็มารัดท่อไว้นะครับ เดี๋ยวจะมายึดติดกับกับขอบของอ่างผสมปูนนะครับอ่าเพื่อความแข็งแรงนะครับนี่เวลาไปใช้งานจริงนะฮะจะได้ทรงตัวกันได้นะแล้วก็รับน้ำหนัก กันได้เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวลงมือ ประกอบนะครับนี่ท่อ PVC นะกับอ่างผสมปูนนะครับนี่กับอุปกรณ์ที่เตรียมไว้แล้วมาประกอบนะครับนี่ ข้องอสี่นิ้วนะครับ ครับทากาวให้ชุ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับเอาไปกระแทกกับ ผนังนะครับ อันนี้ก็จะแน่นแล้วนะครับ ต่อท่อ PVC นะครับนี่ ขนาดสี่นิ้วนะครับ อันนี้ ได้ท้ายเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวไปประกอบท่อ PVC นะฮะด้านหัวเรือกันต่อ ด้านหัวเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ข้อต่อนะครับแบบลดขนาดนะครับนี่ด้านหัวเรือนะจะใช้ท่อเล็กกว่านะครับ การต่อข้อต่อนะครับในขนาดใหญ่นะครับ เมื่อสวมเข้าไปนะครับนี่ ต้องรีบตอกทันทีเลยนะครับนี่ถ้าช้า กาวมันจะติดนะครับเพราะกาวมันแห้งเร็วมากนะเดี๋ยวข้อต่อก็มันก็จะเสียนะครับ การตัดท่อขนาดใหญ่นะครับนี่ผมก็จะใช้เครื่องมือนะครับอยู่สองอย่างอันนี้ก็อ่าเป็นแท่นตัดเหล็กนะครับก็ใช้ใบตัดเหล็กปกติเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับอ่ะหินเจียสี่นิ้วนะครับนี่ก็ใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับก็มาตัดท่อกันได้ ความกว้างของท่อ PVC นะฮะท้ายเรือกับหัวเรือนะจะให้เท่ากันนะครับ จะต้องนะครับนำมาเทียบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป อ่าค่อยไปตัดกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็ยังไม่ใส่กาวนะครับก็ อ่ามีมาร์กจุดกันนะครับว่าอ่า นะครับ เวลาใส่กาวแล้วจะได้ตรงนะครับ ประกอบท่อ PVC นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะนำ hanger นะครับนี่ มาสวมเข้ากับท่อนะครับแล้วก็จะมายึดกับขอบอ่างผสมปูนนี่นะครับนี่จะได้ยึดติดระหว่างอ่างผสมปูนกับท่อนี่นะจะได้มีความแข็งแรงนะครับได้น็อตเนี่ยยึด hanger แล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะนำสว่านนะครับนี่ มาเจาะรูตรงนี้นะที่ mark เอาไว้ อ่านี่นะครับเดี๋ยวจะนำ hanger นะครับ ขึ้นมานะครับมายึดตรงนี้นะครับ ได้นำนะครับ hanger นี่นะครับมารัดท่อนะครับยึดติดกับ ขอบอ่างผสมปูนเรียบร้อยแล้วนะครับนะในส่วน hanger ที่รัดนี่นี่สามารถขยับท่อได้นะครับนี่เมื่อหาจุดสมดุลนะครับที่ในการรับรับน้ำหนักได้แล้วนะสามารถขยับนะครับท่อให้รับน้ำหนักได้สมดุลได้แต่ตัวนี้นี่ขันนะครับ ให้แน่นกันก่อนนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับนี่ จะต้องไปทำพายกันอีกนะครับแหม มีแต่เรือไม่มีพายนะครับมันก็จะไปไหนไม่ได้ส่วนพายนะครับนี่ผมจะใช้ hanger นะครับนี่มายึดติดกับขอบ อ่าอ่างผสมปูนตรงกลางตรงนี้นะครับนี่ครับแต่จะมีจุดหมุนแบบ อ่าพายแบบนี้นะครับเนี่ยยกพายได้นะนะครับแบบนี้ได้ ก็แหมขาด <laughs> ใบพายโอ้ยมีด้ามพายแล้วนะครับเดี๋ยว อันนี้ไปหาไม้มาได้นะครับเดี๋ยวจะนำไม้นะครับนี่ มาต่อกับด้ามนี่ให้เป็นใบพายนี่จะได้พายกันได้นะครับนี่เดี๋ยวจะทำสองข้างนะเป็นเป็นแบบอ่าแจวเรือแบบกรรเชียงแบบนั้นเลยอ่านี่ เก็บใบพายแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวไปทำใบพายกันต่ออีก มาทำด้ามพายกันนะครับ อ่า อันนี้ได้เชื่อมเหล็กนะครับนี่จาก ด้ามนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเหล็กฉากจะได้มีความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเจาะนะครับนี่นะครับ เจาะไม้นะครับ เพื่อร้อยอ่าร้อยเกลียวปล่อยปลายสว่านแบบนี้นะครับ จะได้แข็งแรงนะครับนี่ ร้อยไปที่ไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ยิงเกลียวปล่อยนะฮะมายึดกับเหล็ก นำเกลียวปล่อยนะปลายสว่านนะครับนี่เดี๋ยว อ่าร้อยผ่านไม้นะครับนี่ นี่นะครับนี่อ่า ร้อยผ่านไม้นี่แล้วไปยึดติดกับเหล็กด้านนี้นะครับ มันจะแน่นนะครับนี่เดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจียออกได้นะครับ ได้ใบพายลักษณะอ่าอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะนำนะหินเจียสี่นิ้วนะครับนี่ที่ใส่ใบขัดกระดาษทรายนะครับเดี๋ยวจะขัด นะครับนี่อ่าขอบของใบพายนะครับนะให้มีความโค้งมนนะครับเนี่ยมันจะได้ไม่มีแรงต้านนะฮะอ่าเมื่อใบพายนะสัมผัสกับน้ำกันนะครับ ก็ได้นี่ทำพายนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ประกอบเข้ากับนี่ ขอบของ อ่างผสมปูนนะครับนี่ใช้ hanger นะครับใช้ hanger นะครับรัดนะ ประโยชน์นี่นะครับนี่ของ hanger นะครับนี่ เขาจะยกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็หมุนแบบนี้ได้ด้วยอันนี้ประโยชน์ก็เลยนำมาใช้เป็นนะครับนี่ อ่า ใช้เป็นที่นะ พายเรือได้โอ้โหสะดวกเลย เดี๋ยว ไปพายเรือกันกับ สถานการณ์น้ำจริงๆกันเลยนะครับ อ่านี่คือสถานการณ์จริงนะครับนี่ นำเรือนะที่ทำจาก อ่างผสมปูนนะแล้วมีท่อ PVC นะครับช่วย การทรงตัวนะครับก็ลองไปใช้งานจริงแล้วนะครับผมก็รับน้ำหนักได้นะครับนี่ อ่ายังมีพื้นที่นะเนี่ยรับน้ำหนักได้อีก ครับนี่นะครับ นี่นะครับอ่ายังมีพื้นที่ที่จะ อ่ารับน้ำหนักได้ถึงสองคนนะครับผมแต่ตอนนี้ลงให้ดูคนหนึ่งก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ